อ้าว ก็ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่ง <coughs> มื้อนี้ เป็นคลิปต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อสิพามาหยิบติบข้าว หยิบติบข้าว หลังจากมื้อนั้นเราตัดตุใส่ มื้อนี้เราก็มาหยิบ เราสิหยิบให้เบิ่งนี่ด้าย ด้ายเราก็พับครึ่ง เฮ็ดเป็นสองเส้น ขอดรัดทั้งลุ่มไว้ ก็ขอดรัดทั้งลุ่มไว้ บัดทีนี้เราสิแทงตามมุมนี้ เนี่ยเพราะว่าเวลาเราเฮ็ดหูมันสิง่ายตามมุมข้าวหลามตัด เราก็เริ่มแทงเลย ตัวนี้เป็นตัวฝาเราแทงทางนี้ไว้รัดไว้ซะก่อน ต่อมาเราก็มาเทขอดแล้วก็มาแทงทางนี้เข้าไป แทงทางนี้สอดเข้าไป เราก็กะเอาเราสิเอาห่างเอาถี่เราก็กะเอา นี่แหละ แทงสิ แล้วก็ดึง ดึง ดึงเข้าไปประมาณนี้ บัดนี้เราก็มา แทงทางกลางนี่ แทงทางกลางนี่ให้มันได้รูไว้ พอมันได้รูไว้แล้วเราก็มาแทง ทางนี้ออกไป แทงทางนี้สอดออกไป ก็ดึงไล่เชือกให้มันเข่งเสมอกัน เชือกที่เราดึง เราก็เกี่ยวมาพี่อีกเดินไปอีก เราก็กะเอา เอาห่างเอาถี่เราก็กะเอา แทงสอดเข้าไป แล้วเราก็มาแทงรูเก่าที่เราแทงขึ้นมานี่ แทงรูเก่า สนด้ายหม้องมันขึ้นมานี่ แทงเราก็แทงกวนให้มันเป็นรู แล้วถอดออกแล้วเราก็มาแทงฝ่ายนี้ เพื่อว่าเราสิแทงฝ่ายนี้ขึ้นไป เป็นซี้ แล้วก็ไล่ด้ายไป แล้วก็ดึงให้เข่ง แล้วก็ก้าวมาอีก ประมาณนี้ เราก็กะเอา เราสิเอาห่างเอาถี่ก็อยู่กับเรา กระติบข้าว อันนี้แบบแบบ ธรรมดา แต่มันสิมีอีกแบบหนึ่งก็คือแบบลูกโซ่ แบบเย็บเป็นลูกโซ่ แต่ว่า มื้อนี้เราเฮ็ดแบบธรรมดาให้เบิ่ง แบบลูกโซ่ก็มี ก็เย็บคือกันนี่ล่ะ แต่ว่าสิบ่เฮ็ดแบบนี้ ก็เย็บไป เราก็พยายามดึงด้ายให้มันเข่งเสมอกัน อย่าให้มันขอด ประมาณนี้ คือเก่า มาแทงรูนี่ แทงให้มันเป็นรูแล้วก็มาแทงไฟนี่เข้ามา เกี่ยวไปซื่อล่ะ แทงเกี่ยว แทงเกี่ยว ตักเกี่ยว ตักเกี่ยวไป เราก็ ก้าวมานี่คือเก่า คันเราอยากให้มันเย็บง่ายเราก็ เอาน้ำใส่ซะก่อน ใส่น้ำ ใส่น้ำให้มัน ชุ่มๆให้มันนุ่มๆจักหน่อย เวลาเย็บเราก็สิได้เย็บง่าย แล้วก็ตอกก็สิบ่แตก เย็บง่าย ใส่น้ำก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามัน นั่นละ เราสานไว้ถี่ดีละ มันบ่ห่างละ เราใส่ไว้ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเราเฮ็ดไว้ดีแล้ว เพียงแต่ว่าเราใส่ให้มัน ให้มันเย็บ เย็บแล้วให้มันนุ่ม กลับคืนมาปักหนึ่ง ปักนี้ก็ เราก็สอดพี่ออกไปคือเก่า มันสิออกข้างกันนี่แหละ มองนี่ ออกตามรูเก่า ต่อไปมันก็สิมาออกนี่ เวลาเราก้าวไปนี่ วันนี้เราก็สิแทงขึ้นมานี่คือเก่า แทงขึ้นมาหม้องรูเก่ามัน ที่รูเราแทงลงนี่แหละ เกี่ยว ไปเกี่ยวมาสินี่แหละ สำหรับอันแบบ เย็บแบบธรรมดา บ่ได้เย็บแบบลูกโซ่ มันก็มาแทงนี้ คันเฮาบ่แทงไว้ซะก่อนเฮาสอดขึ้นมาโลดมันมันสิบ่ถูกรูเก่ามันยากมันเฮ็ดยาก มันก็แทงให้มันได้รูซะก่อน นี่เฮาก็เฮ็ดไปซี้ล่ะ ไปคือเก่า ก็เวียนไปเวียนไปซี้นี่แหละเย็บติบข้าว สิเอาหวายหรือเอาด้ายเย็บก็คือกัน เฮ็ดแบบเดียวกันหวายก็เฮ็ดแบบเดียวกัน แต่ว่าหวายมันสิใช้เข็มยากมันสิบ่ค่อยได้ใช้เข็มหวายมันสิได้ อันเหลาปลายหวายแหลมแหลมแล้วแทงเอาเหล็กแทงให้เป็นรูเลยจั่งค่อย เอาหวายเสียบเข้า มันก็สิช้ากว่า อัน ไนลอน เชือกไนลอนอยู่ ตัวสำหรับเฮ็ดหูนี่เราสิเฮ็ดตัวนี้ เวลามาฮอดหม้องสิเฮ็ดหูเราก็ต้องมาเสียบให้มัน ตรงกลางนี่ เพราะว่าเวลาเฮ็ดหูเราสิเฮ็ดเกี่ยวกับตัวนี้พอดี อย่าลืมหม้องเฮ็ดหูมันนี่ล่ะ มันก็มาแทงก้าวไปคือเก่า ก้าวไปก้าวไป ดึง มันเข่งมันก็มาเสียบ ดึงให้เข่ง ตัวนี้ มันสิมาตกกลางตัวนี้พอดี ตรงพอดี เวลาเราเฮ็ดหูเราก็สิมาเกี่ยวเอาเกี่ยวเอาด้ายหม้องนี้ เราก็สิมาเกี่ยวเอานี่ เดี๋ยวบัดเฮ็ดหูก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่คือเป็นการ หยิบกระติบข้าว หยิบกระติบข้าว มันก็บ่ยาก จะเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะ จนกว่ามันสิรอบ ดึง